ช่อง Proud Isan Proud Isan Channel ภูมิใจเสนอ ช่วง นิทานอีสาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Proud อีสาน อีสานแห่งความภูมิใจ ช่วงนี้เป็นช่วงนิทานอีสาน เป็นอีกช่วงหนึ่งของช่อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เอานิทานของอีสานมาเว้าให้กันฟัง เพราะว่านิทานส่วนหลายแล้วเฮาอ่านเอาเด้ <laughs> ตอนหลังระยะหลังๆนี่ คันเฮาสิฮู้เรื่องนิทาน เฮาต้องอ่านหนังสือเอาบ่มีผู้ใดเว้านิทานให้ฟังบ่ซั้นก็ฟังหมอลำแต่หมอลำก็บ่จบเรื่องจักเทื่อเพิ่นก็ขาดๆเขินๆก็บ่ได้ฟังทั้งเรื่องอะนะบัดนี้เรามาฟังทั้งเรื่อง ผมสิเอานิทานมาเว้าให้ฟังแล้วยังสิมีบทวิเคราะห์ บทวิเคราะห์นิทานของผมเนี่ยบ่คือไผเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังนิทานก่อนแล้วมาฟังบทวิเคราะห์อย่าลืมฟังบทวิเคราะห์นำนิทานต้องมีการวิเคราะห์นะเพราะบางทีนิทานเนี่ยมันก็คือเรื่องเพ้อฝันคือเรื่องปัญญาอ่อนนะแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเป็นหยังผู้แต่งเพิ่นค่อยแต่งจั่งซั้นบัดนี้เรามาฟังตัวนิทานก่อนว่านิทานเป็นจั่งใดหลายคนอาจจะเคยฟังแต่ว่ามาฟังใหม่กัน แต่ว่าหลายคนก็อาจจะบ่เคยฟังคือกันนั่นล่ะมาฟังพร้อมๆกัน นิทานเรื่องนี้ชื่อว่ากำพร้าผีน้อยหรือท้าวกำพร้าผีน้อยคำว่าผีน้อยนี่ก็มีฝรั่งเอาไปเฮ็ดเป็นการ์ตูนเด้แล้วก็เป็นหนังนำหนังแอนิเมชันชื่อว่า Casper ผีน้อยผู้น่ารักอะนะคิดว่า <laughs> ผู้ใดเป็นแฟนการ์ตูนเป็นแฟนหนังแอนิเมชันคือสิเคยเบิ่งถามว่าผู้ใดลอกไผก็ฝรั่งแล้วลอกเราเพราะว่านิทานเรื่องนี้มันเกิดมาเป็นหลายๆร้อยปีแล้วเด้อครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งบทวิเคราะห์ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในพ.ศ.ใดส่วนหลายคนสิบ่ค่อยรู้ว่านิทานมันเกิดในช่วงใดเนาะแต่บทวิเคราะห์ผมมีบัดนี้เรื่องของเรื่องนี่เริ่มจากท้าวกำพร้าความหมายของกำพร้าของอีสานหรือลาวเนี่ยหมายถึงคนบ่มีพ่อมีแม่นะมีทั้งพ่อทั้งแม่นี่เอิ้นว่ากำพร้าถ้าบ่มีพ่อหรือบ่มีแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอิ้นว่ากำพร้อย <laughs> อีสานเฮาแยกเด้บ่แม่นว่ากำพร้านี่บ่มีพ่อหรือบ่มีแม่นี่สิเป็นกำพร้าได้เลยบ่แม่นกำพร้าต้องขาดทั้งพ่อทั้งแม่ ท้าวกำพร้านี่ขาดทั้งพ่อทั้งแม่ เป็นจั่งใดบ่มีพ่อมีแม่ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะสิมีชีวิตอยู่ได้ ก็คือไปขอทาน พอไปขอทานนี่ก็ มีคนเว้าว่าอาชีพขอทานคืออาชีพที่บ่ได้ลงทุน <laughs> ได้มาเท่าใดคือกำไรบ่ได้ลงทุนแต่ผมว่ามันลงทุนนะ การขอทานเนี่ยต้องออกไปหาแบมือขอคนเด้ครับออกปากแบมือขอเขาเด้ ถ้าพ้อผู้ดีก็ดีไปเด้ พ้อคนดีเพิ่นก็ให้ทานพ้อคนพาลเขาก็ กลั่นแกล้งเด้ มันบ่คือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ <laughs> ถ่ายคลิป ลง YouTube ขอบริจาคส่งเบอร์บัญชีไปให้โอ้ยมาเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ว่าสมัยนั้นบ่มีท้าวกำพร้าออกขอทานไปนำบ้านคน พอไปฮอดเรือนใดก็ขอทานเขาไป คือว่าล่ะคนดีก็ให้ทานคนพาลก็กลั่นแกล้ง บาดนี้ไปพ้อคนพาลแหละคนพาลผู้นี้บ่แม่นผู้คนพาลธรรมดานะ <laughs> เป็นกวนบ้านกอไก่วอแหวนสระอานอหนูกวาวกวา กวานอกวาน <laughs> ภาษาลาวบ่มีคำควบกล้ำ เมื่อบ่มีคำควบกล้ำเขาก็อ่านกวนกวนบ้าน กวนบ้านบ่แม่นคนที่มักกวนผู้อื่นหมดบ้านหมดเมืองบ่แม่นกวนบ้านนี่คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เพราะสมัยก่อนมันบ่มีเฮายังบ่ใช้ระบบเทศาภิบาล เฮาเพิ่งมาใช้ช่วงรัชกาลที่5ระบบเทศาภิบาลจะมีผู้ใหญ่บ้านกำนันเนาะนายอำเภอสมัยนั้นบ่มี เอิ้นว่ากวนบ้านก็คือผู้สิเทียบเท่ากับผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะไป พ่อใหญ่กวนนี่ก็กวนอีหลี ท้าวกำพร้าไปขอทาน เห็นว่าหมอนี่มันสร้างความรำคาญให้กับไทบ้าน ก็เลยสั่งเนรเทศ ให้หมอนี่ออกไปอยู่ท้ายบ้าน ท้ายบ้านสมัยก่อนกับท้ายบ้านสมัยนี้บ่คือกันเด้อครับ สมัยก่อนเนี่ยระบบนิเวศมันยังอุดมสมบูรณ์ <laughs> ท้ายบ้านเนี่ยคือป่าดงดิบเด้ ป่าดงดิบนี่คือหยัง สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้ เพราะมันต้องสาว สาวหมายถึงหักล้างถางพง สาวนาการสาวนาบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ครับ กว่าสิขุด ต้นไม้ถอนรากถอนโคนก็ได้แต่ละต้นนี่โอ้ยใช้เวลาเด้ ต้องใช้เวลาใช้ทั้ง แรงงานเด้ ที่นี่ท้าวกำพร้าผู้เดียวเฮ็ดจั่งใด หมอก็เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดเนาะแต่ก็ยังขอทานคือเก่าเพราะบ่มีแนวกิน ก็เข้าในชุมชนไปขอทานคือเก่า พอไปฮอดบ้านก็กวน บ้าน เฒ่ากวนบ้าน กวนบ้านเฮ็ดจั่งใดให้ทาน กวนบ้านเอาน้ำ ล้างปากนี่น้ำบ้วนปากน้ำ บ้วนปากล้างแข้วนี่ <laughs> เทใส่กระโถนบ้วนๆกินข้าวแล้วบ้วนๆเทใส่กระโถน พ่อใหญ่นี่คือสิแขวห่างว่ะ เพราะว่าข้าวเลาได้หลายหลายเด้หรือว่าซั่นก็เก็บรวบรวมไว้เนาะในนิทานบ่บอกว่าเทื่อเดียวหรือหมอรวบรวมไว้นะเฮ็ดคือข้าวหมูอะนะเฮาข้าวเฮาสิ ไปให้หมู <laughs> เฮาก็รวมไว้ให้มันหลายแต่อันนี้มันหลาย หมอก็ได้เทิงข้าวไทบ้านให้เทิงข้าวน้ำบ้วนปากของพ่อใหญ่กวนเนี่ยเมื่อป่าเรา <laughs> เมื่อฮอดป่า ก็เลยล้างซาวน้ำดีๆแล้วก็มานึ่ง ก็คือสิแม่นนึ่งล่ะนิทานบ่ได้บอก <laughs> เพราะว่ามันน่าสิเป็นข้าวเหนียวอะเนาะนิทาน ลาวนิทานอีสานเฮา มันก็เป็นข้าวเหนียวก็เอามานึ่งพอนึ่งแล้วมันหอมบาดนี้เอ้า นึ่งข้าวหอมตลบอบอวนทั้งป่าเลยบัดนี้บ่ว่าสัตว์ร้ายบ่ว่าผีสางนางไม้หยังหอมกันอบอวลเลย <laughs> พอท้าวกำพร้ากินข้าว ปรากฏว่าข้าวนี่มันมีคุณสมบัติพิเศษผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ปรากฏตาหูแจ้งตาใส ตาทิพย์ ตาทิพย์คือหยังคือมองเห็นในสิ่งคนที่มองบ่เห็นที่สำคัญคือมองเห็นผี นี่แหละคนเห็นผี <laughs> ของแท้ ไอ้ซุ่มที่ว่าเห็นผีเปิดช่องทีวี เปิดช่องต่างๆ เห็นผีเนี่ยซุ่มนั้นบ่ของบ่แท้ดอกตัว อันนี้เห็นผีท้าวกำพร้า ท้าวกำพร้าเห็นผีอีหลี พอเห็นผีก็เห็นโอ้ผีมันหลายเนาะ จังค่อยฮู้ผีในป่านี่บ่แม่นผีดงนี่บ่แม่นธรรมดาเดะครับ ผีป่าผีดงผีภูผีผานี่มันบ่แม่นผีธรรมดาเดะเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆป่าใกล้ดงพวกทั้ง <laughs> ภูเขียวภูเวียงนี่ลอง ถามเขาเจ้าเบิ่งซุมนี้ผจญผีมาแล้วโอ้ผีป่านี่เว้ากันบ่ฮู้เรื่องบ่คือผีบ้านผีเมืองผี ธรรมดาเดะ ผีป่านี่เว้ากันบ่ฮู้เรื่องหมอทงหมอธรรมหมอผีนี่เอาบ่อยู่ <laughs> ท้าวกำพร้าเห็นโอ้ผีหลาย <laughs> เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ก็เห็นผีเนาะก็เลยไปเห็น ผีย่างามว่าซั่น ฟังแต่ชื่อเนาะ ฟังแต่ชื่อนี่เป็น วิดีโอเป็นเรต X เด้ <laughs> บ่แม่นเรต R อยู่นะเรต X นะ ผีย่างามงามหยังก็น่าสิรู้นะ งาขามงามขาประมาณนั้นล่ะ เดี๋ยวจะฟังไปว่ามันแม่นบ่ มีผีย่างามก็เห็นผีย่างามก็ไปรู้จักผีย่างามไว้ บัดนี้ท้าวก็มาใส่ไส้ การทำมาหากินของแกก็พยายามเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ก็ใส่ไส้ ไส้นี่สำคัญเลยครับ เดี๋ยวไปอยู่ตอนภาควิเคราะห์นิทานเนี่ยถ้าฟังว่าไส้มันสำคัญจั่งใดการสิใส่ไส้มันใส่ใส่ใส่น้ำจั่งใดใส่น้ำไหลเด้อครับใส่ไส้ แล้วก็ใส่น้ำใหญ่ๆก็บ่ได้เอ้ยน้ำห้วยน้ำหนองนี่ก็บ่ได้คือกันเด้ ต้องใส่ทางน้ำไหล ต้องใส่ยามฝนน่ะนะไส้ แล้วก็ไส้นี่ก็สำคัญเด้อวยปากบ่ถูกทางนี่ก็บ่ได้ <laughs> กินนะ ผู้ใดบ่เคยใส่ไส้นี่คั่วได้คั่วใส่นี่ บ่ฮู้จักทางปลาขึ้นปลาลงนี่บ่ได้กินเลยครับผมบ้านน้ำผมใส่ไส้เป็นเลย ท้าวนี่ก็ใส่ไส้ ตื่นมื้อเช้ามานี่มายามนี่มีแต่ไส้เป่า ไส้หลังหลาบ่หมานปลานำเพิ่น ยามฝนถึกแต่น้ำยามแล้งถึกแต่ลมเพิ่นว่า ไส้เท้าก็บ่มีหยัง มีแต่น้ำแต่ลม มันเป็นหยังค่อยเป็นจั่งซั้นทั้งๆที่เห็นปลาเนาะปลามันไหลมันนั่นมันมานำน้ำแต่เป็นหยังบ่ถูกไส้จักเทื่อ